สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องอชิ แฟมิลี่นะครับผม กับช่องยาอาชินะครับ ย่าไปไหนชูชิ ไปเอาไข่ให้
ไข่ไปให้ป้าทุ้มนะคะอยู่เถียงนา
ป้าถุม อยู่เถียงนาครับ
พอดีผู้ใหญ่ประกาศและแกก็ไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าแกอยู่ไกลนะคะ
มันมันไกลมันอยู่ไกลหมู่บ้านนะครับ
ย่าก็เลยนำไข่มาสอง
<coughs> นำไข่ขออภัยนะครับ
มอบให้
หนาวมากครับ นี่ครับทะเลหมอกจางๆครับ ถ้า ประมาณ เช้ากว่านี้จะหมอกจะหนากว่านี้นะครับวันนี้มีแสงแดดและหมอกก็จางๆแล้วครับ สวัสดีจ้าย่าอาชิอาชิหนาวป่ะจ้า
จ้าหนาวจ้า
หนาวนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ นี่ให้ย่าด้วยนะครับโอ้อยู่บ้านอยู่นะครับน่าจะผิงไฟอยู่ ย่าแกแต่หมอนทั้งสองข้างไหมแล้วแกอยู่กับใคร ยังอยู่กับแฟนนะครับไม่ไม่ได้ตาบอดนะครับแต่ตาจะเละๆลางๆนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะย่าอาชิ สวยมากสาธุสาธุนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับหนาวหนาวปานนี้ก็ยังพากันไป <laughs> ตอนกลางวันจังไปกลัวเขาไปทำงานนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เจอเพราะว่าเขาจะ จ้างคนมัน สายๆเขาก็ต้องทำเวียกของเขานะครับ ย่าก็เลยมาตอนเช้าดีกว่า เพราะตอนเช้าสายเขาต้องอยู่แล้วทำ จะได้เจอ ไปไหนคะมาหา ป้าทุมนะครับป้าทุมเอาไข่มา
ป้าทุม
ให้นะครับ อันเดียวกันกับอาทิตย์เสียเอาผ้าห่มไปให้แน่
ป้าทุม
นี่ใช่ครับนี่ครับตามไปสีมา
ลงมารับไข่ด้วยค่ะ
เพราะว่าแกอยู่ไกลจะไม่ได้ยินเสียงประกาศนะครับ
ใช่
ไข่เอาไข่
ไข่ค่ะแม่เอเอาไข่มาเถอะ
ไข่นะครับไข่ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนแก้บนเสร็จเรียบร้อยก็เอามา มาเฮ้อพี่น้องครับ
ไข่น้ำเพลิน
ไข่ ตอนผู้ใหญ่ประกาศพยันไม่ได้ยินนะนะมันอยู่ไกล
ไม่ได้ยินแหละได้ยินแต่ความแมมแมมเลย
อยู่เนาะ <laughs> ลองใส่ข้าวอยู่นะครับ
ดูมาเลยแม่
ใส่ข้าวใส่ข้าว
เดี๋ยวใส่ข้าวก่อนก็ได้
<laughs>
ก่อน
ผิงไฟก่อนนะครับ
สุกแล้วบ่
เออ
หนาวมากเย็นมากค่ะเย็น
เพียง
เย็นเย็นเย็น
มากเย็นเนาะ
เอา บุลมแห้งเย็น
ลมแม่งเย็นโอ้ยหนาวนะเอ้ย
บ่
เดี๋ยวว่าอีส้มใช่ดอ
พยายามมองมันตะกาพยายามอยู่เดี๋ยวนี้
เชื่อเชื่อ
โอ้ยว่าแล้
<laughs>
บ่
วอย่ามา
ชื่อยังมี
ใช่ชื่ออยู่บ่
ใช่ จะมองที่พอได้กิน
บ่ โอ้ พอได้กินแล้วเนาะ
สองสามตัวสี่ตัวเห็นละ
ไม่ใช่
หนาวหนาวอยู่เมื่อบ้านก็ไม่ได้เวลาเด้อ
โอ้ยโดนมาแต่น้ำกันน้ำแล้วเนี่ย
เหลือให้ปุ่มลงไปหาลิฟต์เลยแหละเหยียบเย็นด้วย
มันหนาว
เอายังว่าประกาศเผื่อก็ไม่ได้เอาน้ำมูกมาเฮ็ดอันนั้น
มันไก่เลยมันนี่
เออแต่อยู่บ้านเลขที่เพิ่นเลยว่า
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม
ป้าเออเก้าสิบสามเนาะ
ที่เก้าสิบสาม
บ้านนี้เขาก็เลยชื่อว่าต้องเอาไว้ให้เจ้านะแต่ละถือนะ
พูดหนึ่ง
ว่าเจ้ามือแล้วเจ้าไปเอา
เพราะว่า
โอ้ยหนาวแท้เฮ้ย
อืมหนาวเพิ่งคอยก็หนาว
<laughs>
เอ็ดเปลือกกับพี่เป็น
เจ็บหนมือขี้ว่าใจมาเอ้ยยังยัง
เจ็บมือขี้โม่ใส่มากะมันย่านที่เจ้าไปเอ็ดเวสันดอก
คือเลยมาแต่เช้าเดี๋ยวมีเห็น โอ้ไก่ก็หลายอยู่ป้าไปมาพูนละไก่
โอ้เขาป่าพวก
ยันได้มาก็มานานเลย
ไก่เชี่ยวๆอยู่พวก
มาครับมาคู่มือ
มาก็เลยซ้ายเลยจ้ะ
เอ๊ะ
มาเถอะ
มานันนุสะเอ๊ะเอ๊ะ
เรื่อง
ครับ
อ่ะ ไข่นะคะไข่ลุงพลป้าแตนนะคะมาให้ย่ามามอบให้กับคุณป้านะคะป้าทุ้มนะคะ
โมไข่ครับ
ก็มอบให้นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มอบไข่ให้ย่าย่ามามอบให้คุณป้าทุ้มแล้วนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ค่
สวัสดีค่ะ
นี่มัน
ะ
มันทุ่มละหลุดเลย
อ่ะอ่ะเอา
มันเสีย
ถึง
ไปไว้
กระตานานรถมาก่อน
อะไรได้กินแล้วมันเลยน้ำเบิ้ลน้ำหนา
อ่า เอาเลยกินเลยนะคะ
นี่นะนะ อากาศเย็นไม่หนาวดะ
อากาศเย็นไม่เป็นไรซุกแล้วว่ามะขามนะ
ยัง
หวาน
กำลังเริ่ม
ขามหวานบ่
มันพอกินอยู่แต่มะขามมันไม่ได้ส้มกระดอหวานอยู่ทุกค่อยเคยกิน
กำลังเริ่มผู้ชม
ตอนมาเอาแห้งเดี๋ยวคนมันกินนะคือแบบมันมีกิน
ปีนี้นะดกเนี่ย พักร้อยปีนี้
ไปกลับบ้าน
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมือกันเด้อ
เมื่อกันเด้
ครับ
เดี๋ยวเธอ
อ
ผม
หน้ายังเราแบ่งไว้
เอออยู่เย็นเป็นสุข
จ้าจ้าจ้า
ครับ
อยู่ดีมีแห้ง
จ้า กลับแล้ว
เพิ่นไม่ได้ไปทำงานบ่มื้อนี้
จ้า
ไม่ได้ไป
ยังไม่ไป
ใส่ถุงมือครับแต่ขับรถยังเจ็บมือเลยนะครับ โอ้ย หมดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเก็บไว้ให้แกด้วย แล้วก็ ให้แกไปรับที่บ้านเพราะว่าอยู่ไกลมากครับ เป็นกิโลนะครับ จากหมู่บ้านมานี่ ห่างไกลเนาะใช่ครับผม บรรยากาศไฟก็ไม่มีนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับแกไม่มีโทรศัพท์นะครับ มือสื่อสารไม่มีไม่มีไฟฟ้าโทรศัพท์ ก็มีแต่วิทยุครับฟังเพลง ตามข่าวสารวิทยุ
คอยไปนะให้มาดามจำลองก็มีแต่ปลาเหล่า คอยไปนะก็ก็เห็นแต่ปลาเหล่านะคะ ว่าให้ของมาดามจำลอง
อืม หก นะครับหมอกจางๆครับบรรยากาศ
หมอกลง
สวยงามนะครับ จางแล้วเพราะว่าแดดออก น่าสงสารจังครับผม
นั้นเป็นภู ภูผาแอกนะคะ ข้างทางฟากฟากตรงนู้นก็เป็นภูผาแอก
ก็ ที่เอา
ผาแอกนะคะ
ที่เอาที่เสกเอาผ้ามาให้ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับของบ้านเรา ที่ห่างไกลสุดแล้ว
บ้านเลขที่แกเก้าสิบสามบ่อย
เก้าสิบสามนะครับบ้านเลขที่เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามนะคะ
หนาวครับ แต่เดี๋ยวสักพักก็แฟนแกก็ลงไป ยามมองครับยามมองใส่ปลาได้แต่มอง ตอนเช้าเช้าหนาวๆแกยังฟิงไฟอยู่เลย ก็หากินตามภูมิลำเนานะครับ ตามภูมิประเทศ ใส่มองใส่เบ็ดนะครับ น้อยมากที่จะซื้อกินนะครับ ออก เก้าสามสบอ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดนะครับผม
เพราะว่าลืมแกนะคะบ้านเลขที่แกเก้าเก้าสามนะคะแกบอกว่าบ้านเลขที่เจ้าเทเลอร์แกบอกว่าเก้าสาม เก้าสิบสามโอ้โห นี่ก็เขาก็ทำสวนมันนะคะแต่เขาไม่ไม่นะเขาเขาเป็นขยันนะคะสองเขานี่ก็เขาจะขยันมาก เขาจะหากินตามภาษา แบบชาวบ้านโบราณนะคะสวนมันแกก็มีแต่ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเมียก็ทำงานไม่ค่อยได้เนาะก็มีแต่ผัวแกเนาะทำงาน นะคะก็ เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ย่าก็เป็นกำลังใจให้ ถ้ามีอะไรก็ย่าก็จะนำมาให้ นะคะนำมาให้แกนะคะ มากระถินแก เดี๋ยวถือหน้ามีละ <laughs> โอ้เราเสื้อโหยนี่เนาะ เสื้อมองเสื้อสีเหลืองสารวะ
หนาว ผู้ชาย
ผู้ชายผู้
เออ
โอ้โหไปลงน้ำแต่เช้าเลย
ลงน้ำตอนหนาวหนาวนะครับแกต้องลงน้ำตอนหนาวหนาว
ลงน้ำตอนหนาวๆนะคะหา
เออ ครับ ถ้าไม่
น่าสงสารมากค่ะ
ครับ
น่าสงสารมาก
ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินนะคะชีวิตมันต้องดิ้นรนนะ
อืมต้องดิ้นรนเราต้องดิ้นรนเนาะ เราก็ไม่ได้กิน น่าสงสารมากโอ้ย
เช้าเช้าได้บรรยากาศนะครับผม ถ้ามากลางวันนี้ไม่ได้เจอนะครับไม่เจอเขาต้องไปรับจ้างทำงานนะครับ
แกก็รับจ้างอะไรพวกอาหารเนาะ
เขาจ้างอะไรก็ไป
โอ้เย็นอีกแล้วนะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเย็นอีกแล้ว
กินความไหนติด
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะบรรยากาศนะคะกกอกหมอกลงนะคะ
ปิดคลิป
ฮะปิดที่